เบี้ยแก้รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อดำ วัดศรีสินมา อำเภอบ้านแพ้ว ไม่ได้มีดีแค่มะพร้าวน้ำหอม เบี้ยแก้รุ่นนี้ ท่านทำเองจารเอง ท่านเรียนวิชาเบี้ยแก้มาจากหลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว แล้วก็เบี้ยแก้อีกหนึ่งสายเป็นวัดบางแคกลาง จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านได้ผสมผสานทั้งสองสายนี้เข้าด้วยกัน เป็นเบี้ยแก้รุ่นนี้ รุ่นแรกที่ท่านสร้าง ท่านรวบรวมมวลสารไว้นาน มวลสารด้านในก็จะมีทรายเสกแร่เสกจากกาญจนบุรี แล้วก็ผงกัลปังหาดำแดงขาวที่ไว้กันคุณไสย ส่วนยันด้านบนก็จะจารยันตัวเทาะ และก็ตัวอิติกะวิ หัวใจพระพุทธคุณถอยหลัง ส่วนยันแถวแรกก็จะจารยันยะนะพะสะ กันการกระทำคุณไสย ยันนี้ได้มาจากหลวงพ่ออุ้น วัดตาลกง แถวที่สามก็จะจารยันเวสสะพุสะ หัวใจท้าวเวสสุวรรณ ส่วนด้านล่างก็จะมีโค้ดอยู่สี่ตัว โค้ดด้านซ้ายมือก็จะเป็นณตีเพชรคง ตรงกลางก็จะเป็นณมหาอุด แล้วก็ณเพชรลีก เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อดำนะ ด้านล่างก็ตอกชื่อวัด วัดศรีสินมา เบี้ยแก้รุ่นนี้เสกตั้งแต่พิธีจันทร์ซ้อนจันทร์ ท่านเสกอยู่สามวันสามคืนนะ แล้วก็เสกมาเรื่อยๆ จนถึงพิธีเสาร์ห้า เมื่อเดือนเมษายนนี่ก็เสกอีก จัดเป็นเบี้ยแก้รุ่นแรกที่จัดเต็มเสกเต็มพิธีดี น่าใช้อีกหนึ่งที่ ของดีบ้านแพ้ว